กรอบนอกนุ่มในนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ เทคนิคการทอดหมู ถ้าเราอยากให้หมูเนื้อนุ่มนะครับ ไม่แข็งกระด้างแล้วก็ไม่อมน้ำมัน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำเมนูหมูทอดนะครับ ทอดยังไงนะครับ ให้มันไม่อมน้ำมันนะครับ กรอบนอกนุ่มใน หั่นหนามากเกินไปนะ เพราะว่าเวลาไปทอดมันจะไม่สุก มันเป็นเมนูที่เบสิกพื้นฐานนั่นแหละ แต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่เคยทำแล้วก็ไม่รู้เทคนิควิธีการทำ ทำอย่างไรมันจะอร่อยนะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมจะปรุงใช้รสดีนะครับ รสดีนิดนึงนะครับ รสดี ไม่ใช้ผงชูรสนะ เราจะใช้รสดีนะครับ เกลือเนี่ยจะทำให้หมูนุ่มนะครับ มีส่วน ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ผมใส่นิดนึงนะครับ เรียบร้อย สามารถใช้แป้งทอดกรอบนะครับ โรยทำแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ป้องกันน้ำมันกระเด็นได้ด้วยนะครับ นี่ครับ นะครับ โรยบางๆนะ เราใส่น้ำมันเข้าไปแล้วนะครับ ถ้าใครไม่มีแป้งทอดกรอบนะ ผมจะครับโรยเกลือนิดนึงนะครับ เขาเรียกว่าเป็นการตีเกลือนะครับ นิดนึง ส้มสายชูนะครับ ใส่เข้าไปนิดนึงครับ ตัวนี้จะช่วยให้หมูไม่อมน้ำมัน เรารอให้น้ำมันหายกระเด็นก่อนนะครับ เอาหมูลงไปทอดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เห็นไหม มันจะไม่กระเด็นแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูเข้าไปแล้วนะครับ ถ้าเราอยากให้หมูเนื้อนุ่มนะครับ ไม่แข็งกระด้างแล้วก็ไม่อมน้ำมัน เวลาทอดนะครับ เราพยายามพลิกแค่สองครั้งนะครับ อย่าพลิกบ่อยนะครับ รอด้านหนึ่งให้มันสุกก่อนนะครับ แล้วก็พลิกอีกรอบหนึ่งแค่นั้นพอ หลังจากด้านนี้สุกแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าด้านนี้มันสุกแล้วนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าได้ที่แล้วเราก็พลิกเลย ที่สุกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราดูถ้าทางนี้มันเหลืองพอดี มันสุกแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ สะเด็ดน้ำมัน ยังไม่รู้เทคนิควิธีนะครับ ก็แนะนำเทคนิคง่ายๆนะครับ การทำให้หมูมันกรอบนอกนุ่มในนะครับ ไม่แข็งกระด้างนะครับ ข้างในนะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับ ประมาณนี้ ครับเพื่อนๆ